พี่โจฮะโอ้ทุเรียนโอ้เอ๋พี่โจมาหาแล้ว ซบเลยพี่ให้เต็มที่เลย ครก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  เป็นไรลูกอุ๊ยตาย รากลากลากอยู่ดีๆพี่โจก็ล้มหน้าคว่ำไปครับ คุณมีชูมา บ้าคุณไปฟังอะไรใครมา ผมแค่สงสัยว่าทำไมลูกคนเล็กของเราสีไม่เหมือนพวกเรา พ่ออีกาแม่มังกับพี่โจไม่อยู่แล้วอย่าทิ้งผมนะเป็นลูกผู้ชายไม่ร้องไห้กันนะทุเรียน <laughs> พ่ออีการ้องไห้ทำไมครับ ขนขนเข้าตาเฉยๆ <laughs>